สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านหมากแข้ง โดยร้อยตำรวจตรีโยธิน ศรีนรจันทร์ อดีตนายตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เรื่องความเจ็บปวดหายไป เพราะกำลังใจจากพระองค์
ผมร้อยตำรวจตรีโยธินศรีนรจันทร์ ได้มาทำหน้าที่เป็น หน่วยปฏิบัติการพิเศษนปภ.ที่มาทำกับข้าวที่อยู่บ้านหมากแข้ง ตื่นเช้าก็ทำกับข้าวแล้วที่โดนเพื่อนก็โดนยิงผมก็ โดนยิงด้วยหลังจากนั้นผมก็ไป เครื่องมารับส่งไปอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ หลังจากนั้นวันที่14 พฤศจิกา ท่าน ก็มาไป เสด็จไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาล ไปก็ท่านก็ถามไถ่ว่าโดนยิงที่ไหนผมก็บอกรายงานข้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องท่านบอกว่าเป็นกันเองพูดธรรมดาเลยว่างั้นได้ข่าวบอกว่าโดนที่ขาไม่ใช่ไหมไม่ใช่ครับผมโดนที่ท้ายทอยหลังจากนั้นท่านก็ขอให้หายวันหายคืนนะหลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่ามีความปลาบปลื้มยินดีที่ว่าท่านมาโอ้โหมีให้ขวัญกำลังใจขนาดเจ็บปวดก็เลยมันก็เลยหายไปเลย ครับ